หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จับมาผมยูเซ ยูเซบีและใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลยเพจแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูก เติมไวปลอดภัยเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile eFootball Call of Duty ทางร้านมีให้เลือกมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือเพจ Facebook แมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกได้เลยนะครับ โอเคนะผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่ผม Gapscan ที่เคยกับเกม FC MOBILE นะครับผมโอ้โห มาฮะ วันนี้เนี่ยจะมาตามล่า ยูเซบิโอเหมือนเดิมนะฮะ โอ้โห หลังจากที่ผมเนี่ย อ่าใช้วิธีค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายนะผมจากท่านผู้ชมเนี่ยได้บอกว่า เปิดยังไงให้ได้ ยู ซี นะในส่วนของกิจกรรม Hall of Legends นะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมันมีการ re-rank มีการอัปเดตเข้ามาเราก็จะได้พวกแต้ม สี่พัน ที่ผมได้มาเดี๋ยวผมจะเอาไปเปิด แล้วก็มาล่าตัว ยูเซบิโอ เก้าสิบแปด เหมือนเดิมนะ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยพี่แก๊ปผมแม่งเปิดได้แล้วตั้งแต่วันแรกว่ะ แต่ว่ามันแล้วแต่คนนะ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ สุ่มไปประมาณ สี่ห้า วันเนี่ย มันก็ยังไม่ออกมานะฮะ ในส่วนของ ยูเซบิโอ เนี่ย เนี่ยตรงนี้นะ มาฮะ มาพูดคุยกันหน่อยนะวันนี้นะ ตรงเนี้ย ในส่วนของคอลเลกชันนักเตะไอคอนนะฮะ ผมบอกเลยว่า มันไม่ได้เลยทีนะ เนี่ยคือผมสุ่มทีไรนะ คือผมอะไม่มีแต้มจะเหลือแล้วไง กดมาประมาณ สี่ห้า ห้าวันติด ห้าวันหกวันอะเป็นอาทิตย์อะเอาไปตีวันนี้แล้วกัน ก็คือสุ่มทีไรไม่เคยได้ ยูเซบิโอ กับเขาสักทีนะฮะ กดมาทีไรเนี่ย แม่งขึ้นโคมันดาวกริส มัชเชมันมีอยู่แล้วไง เออ มันจะสุ่มมาแค่สามตัวนะฮะ แต่ว่ายูเซไม่ออกมานะฮะ อย่าง อย่างที่ผมเคยสุ่มได้บ่อยๆนะ น่าจะเป็นพวกวีเอร่า แล้วก็ตูเล่ ดาวกริส สามตัวประมาณนี้นะ มันขึ้นมาบ่อยมาก เดลเปโรอีกตัวหนึ่ง เออ ผมให้มาเลยเดลเปโร แม่งกดทีไรมาตลอดนะฮะ แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยไม่เคยได้ ยูเซไม่เคยออกสักทีนะฮะ ไม่ว่าจะใช้สูตรไหนก็ตามนะ เดี๋ยววันนี้มาลองดูอีกครั้งนะ ตอนนี้ผมมีทั้งหมด สี่พัน แต้ม เดี๋ยวผมไปแลกให้หมดเลยแล้วมาสุ่มว่าผมจะได้ยูเซหรือเปล่านะฮะ มาฮะ วันนี้เพิ่งจะรีมานะ เรากดไปที่ร้านค้านะทุกคนนะ แต้มมันหายากอยู่นะ แลกเปลี่ยนนะ แล้วก็คู่แข่งในดิวิชั่นนะ ถ้าเกิดไม่ได้ผมจะไม่เอาละยูเซนะ ว่ามันเนี่ยตรงเนี้ยนะ แต้ม Legend มันจะรีทุกๆอาทิตย์หนึ่งนะ เออประมาณนี้ฮะ แต่ว่ารอบนี้น่าจะไม่ทันแล้ว เพราะว่าในส่วนของกิจกรรมก็ใกล้จะหมดแล้วนะ มาฮะ กดไปเลยครับผมนะ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกานะฮะ ตรงนี้นะ มาครับผม ผมแลกไปเลยสองร้อยเอาให้หมดอ่ะ มันได้ทั้งหมดสามร้อยแต้มนะ สามร้อยครั้งนั่นแหละ แต่ผมว่ารอบนี้น่าจะมาแหละ ต้องมาแหละ ต้องไงก็ต้องมา ถ้าไม่มานี่โอ้โหผมบอกเลยว่ามันก็เกลือเกินไปปะเนี่ยผมแลกไปแล้วทั้งหมดสามร้อยครั้งก็คือไม่ได้แล้วต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งนะถึงจะมีให้แลกอีกทีนึงนะฮะตอนนี้จากแต้ม สี่พัน เหลืออยู่แค่ สามพันสี่ร้อย นะทุกคนนะมาครับเดี๋ยวผมจะมาดูว่ามันจะมาหรือเปล่านะยูเซวันนี้นะฮะ กดมาที่ Hall of Legends นะอ่ะนี่คือผมเล่นกิจกรรมไปแล้วด้วยนะตอนนี้ได้มาห้าสิบเหรียญแล้วด้วยตอนนี้นะ มาที่คอลเลคชันนักเตะครับผมเพื่อการเสียเวลาตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดหกร้อยห้าสิบแต้มตรงนี้นะหกร้อยห้าสิบแต้ม Legend นะเดี๋ยวมาดูกันว่าหกร้อยห้าสิบแต้มเนี่ยต้องกดกี่ครั้งถึง ยู เซ บี โอ เก้าสิบแปดจะมาหรือว่ากดครั้งเดียวมาเลยเดี๋ยวมาลุ้นกันนะผมนะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะผมกดไปเลยผมตัวแรกนะผมใช้ห้าสิบแต้มนะฮะลุ้นว่า ยู เซ จะมาหรือเปล่านะผมอันนี้ยังไม่ต้องใช้สูตรอะไรนะกดไปเลยฮะ มา หนึ่ง สอง มาครับ โอ้โหวันเดอร์ซา เห็นปะมันไม่ขึ้นสักทีเห็นปะวันเดอร์ซาเก้าสิบเจ็ดมาเหมือนเดิมแล้วก็ไลซ์เก้าสิบห้า แอล ดับเบิลยู บี มีบาเลซี่เก้าสิบแปดผมไม่อยากได้มัดเชผมไม่เอาอยู่แล้วไง เนี่ยเห็นปะมันก็ไม่มาเนี่ยครั้งแรกตาแรกก็ไม่มาแล้วเนี่ยโอเคครับผมตาสองนะฮะใช้สูตรเขาบอกว่ามีน้องๆบอกว่าให้กดไปที่ ยู ซี นะฮะแล้วกดมาดูค่าพลังอืม ดูฮะประมาณนี้กดคุณสมบัติฮะกดดูสูงปานกลาง work rate นะประมาณนี้ฮะอันนี้คือกดมาดู ยู ซี แล้วนะแล้วก็กดกลับไปแล้วก็ลองไปกดสุ่มดูฮะ มามาไหม ยู ซี ที่เรารัก สองครั้งแล้วนะเฟอร์ดินานด์ฮากี้แล้วก็โจโคครับ ไม่เห็นได้เลยวะ ไม่เป็นไรฮะ ไปฮะสูตรที่สามของผมนะกดมาที่มัดเชหนึ่งครั้งกดออกไปนะฮะกดเข้ามาอีกหนึ่งครั้งนะฮะกดออกไปครับผม กดเข้ามาอีกหนึ่งครั้งเป็นครั้งที่เป็นสามครั้งนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าสูตรน้องคนนี้จะใช้ได้ผลไหมฮะแล้วก็กดมาที่ แลกเปลี่ยนรางวัลฮะมาครับยูเซ เฟอร์ดินานด์บาเลซี่ ฮากี้ ไหนวะสูตรไม่เห็นใช้ได้เลยวะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย มีน้องบอกว่ากดมาดูแล้วกดดูค่าพลังแล้วก็กดดูสรุปประมาณนี้กดมากดห้าครั้ง หนึ่ง สอง มาฮะ อันนี้สาม สี่ฮะ แล้วก็ห้าครับมาดูว่ารอบนี้ยูเซจะมาหรือเปล่าผมนะ มา มันต้องมาแล้วว่ะ ยูเซเนี่ยผมเปลือง regen แต้ม regen เยอะมากนะ โอ้โหแม่งตูเล่มาอย่างเงี้ย ตูเล่ฮากี้กาตูโซ่มึง มีแต่ตัวเดิมๆอ่ะ คือมึงจะไม่ออกยากขนาดนั้นเลยเหรอวะหรือผมเคยได้ อาร์ ไนน์ ไปแล้วมันเลยไม่ออกงี้หรอเป็นไปได้เหรอวะ กดไปอีกครั้งแล้วกันนะ ยูเซ พอสโคมึงมาทำไมวะ ฮากี้ตูเล่ใหม่เนี่ยตูเล่แม่งออกมาบ่อยชิบหายเลยกูไม่อยากได้ไง ตอนนี้เหลือสี่ร้อยแต้มละ ไม่ต้องใช้สูตรแล้วกดไปแม่งเลยนะ ยูเซ ก็มาเกเรเล่โจโค ไอตัวนี้มันมาอีกแล้ว แอล ดับเบิลยู บี มึงมาตลอดเลยนะ โอ้โหกูต้องกดกี่ครั้งเนี่ย มึงไม่สงสารเลยเหรอวะ คืออยากเล่นยูเซไงมา ครั้งที่สิบครับ ว่าเริ่มเริ่มไม่ดีแล้ว เริ่มไม่ดีแล้ว พอสโคตูเล่มึงมาอีกแล้ว โมริเอนเตสมาทำไม อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่ แปดแล้วมั้งใช่ปะ มาครับหนึ่งสองสาม ยูเซ เซเนติมาทำไมวะ แล้วมาเกเรเล่มึงมาอีกแล้วนะ เดี๋ยวใช้นิ้วก้อยกดบ้างนะ อันนี้นิ้วก้อย มันไม่ใช้นิ้วชี้กดละ ใช้นิ้วก้อยกดฮะ หนึ่ง สอง สามรู้ว่าต้องรอไปก่อนวะ นับ นับถึงห้า สอง สาม สี่ ห้าผม มาครับ ยูเซบิโอ เก้าแปด เซเนติกาตูโซ แม่งใช้ไปประมาณ สามร้อย สามร้อย กว่าแต้มละ ตอนนั้นเหลือ สองร้อย ไม่มาฮะ ไม่มาจริงๆว่ะ หรือว่ามันล็อกวะ อี เอ ถ้าดูอยู่คลิปนี้นะ ผมบอกเลยว่า ทำไมออกยากออกเย็นนักวะ ยูเซ อ่ะ กดมากี่ครั้งก็ไม่ ไม่ขึ้นทันทีเนี่ย โอเคครับผมครั้งที่เก้านะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จัดมาครับผม ยูเซบิโอ เออ แม่งให้แต่ตัวเดิมๆมาวะ กูต้องสุ่มยังไงเนี่ย ร้อยห้าสิบแล้วนะ จะหมดแล้วนะ โอ้โห คือใจร้ายกับผมจังวะ ไม่ได้อยู่ดีนะ คือผมก็ใช้ทุกสูตรแล้วนะ มีคนบอกว่ากดเข้ากดออกเนี่ย หรือว่ามันเคยได้ อาร์ ไน ไปแล้ว หรือมันไม่ขึ้นอย่างงี้วะ ขออีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขอไหว้นะครับผม ยูเซ ต้องมาละ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ถ้ามีจริงครับผม จัดมาครับผม ยูเซบิโอ เก้าแปด นะครับผมมา หนึ่ง สอง เหลืออีกหนึ่งร้อย แพทริก ไคเวิร์ด เดลเปโล เซเนติครับผม โอ้โห มันอะไรขนาดนั้น ขออีกครั้งหนึ่งฮะ ร้อยห้าสิบ เปิดสูตรทุกอย่างแล้วนะ ถ้าไม่ได้กูจะเอามาร์เชนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จับมาผม ยูเซ ยูเซบีโอ ห้าสิบแต้มสุดท้าย ถ้าไม่ได้จะเอามาร์เชจริงๆนะ เออ ถ้าไม่ได้จะเอามาร์เชจริงๆนะ มาครับ ไม่รู้ว่าจะใช้สูตรไหนนะตอนนี้นะ เปิดประมาณ หกร้อยแต้มอ่ะ ไม่ขึ้นอ่ะ คิดดูดิ ประมาณสิบสองครั้งอ่ะ อันนี้คือครั้งสุดท้ายนะ ครั้งที่สิบสองไม่ก็สิบสามประมาณเนี้ย มาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มา ครั้งสุดท้าย ยูเซบิโอ ไอสัตว์ พอฮะ หมดครับ กดมาสิบสามครั้ง ยูเซไม่ออกฮะ ผมบอกเลย กูจะเล่นเล่นไหมวันเนี้ย โอเคนะ สุดท้ายก็ไม่ได้นะผมสรุปก็น่าจะได้เป็นนี่แหละ มัสเชลาโน่แหละ ไม่ได้ต่างกันมากนะทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะ ผมผิดพลาดอะไรต้องขออภัยมาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันหน่อยนะครับ ผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย โคตรเกลือ